จากหนุ่มตัดอ้อยสู่พระเอกหมอลำ นุกเกอร์ ชีวิตที่ไม่มีอะไรได้ทั้งรถได้ทั้งบ้านสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ ชีวิตพลิกแม่ยกเป6หลักจากตัดอ้อยได้250 เปิดเส้นทางหนุ่มตัดอ้อยสู่พระเอกหมอลำ นุกเกอร์ กฤษกร ชีวิตที่ไม่มีอะไรเลยทำให้มีรถมีบ้านเลี้ยงครอบครัวได้ พระเอกหมอลำ นุกเกอร์ กฤษกร วงอีสานนครศิลป์หลังถูกจับตาความรักกับนักร้องดัง เก่ง ทัชยะ ท่ามกลางเหล่าแม่ยกให้ความเอ็นดู ล่าสุดเปิดใจถึงเส้นทางชีวิตกว่าจะมาเป็นพระเอกหมอลำดัง เคยเป็นหนุ่มไร่อ้อย สำหรับจุดเริ่มต้นการเป็นหมอลำ หมอลำส่วนมาก อาชีพหมอลำจะไม่ฟิกว่าต้องทำอะไรมา ต้องเต้นเป็นหรือเปล่า ต้องร้องเป็นหรือเปล่า คือใครที่อยากจะเป็นหมอลำก็มาสมัครได้เลย ทุกเพศ ทุกวัย คือทุกคนจะได้มาฝึกซ้อมเบื้องต้นบนเวที ใครจะเต้นเป็นไม่เป็นก็ตาม มาอยู่กับหมอลำแล้ว ทุกคนต้องเป็นครับ แต่จุดเริ่มต้นการเป็นหมอลำของผม ตอนนั้นผมร้องเพลงสตริง ยังไม่รู้จักคำว่าหมอลำเลย ผมเพิ่งมาพลิกตัวเองเป็นหมอลำตอน 5 ปีที่แล้วครับ แล้วผมก็มาสมัครเป็นนักร้อง ตอนนั้นใครที่มาสมัครเป็นหมอลำยังรำไม่เป็น ต้องเป็นแดนเซอร์ด้วย ผมเป็นแดนเซอร์อยู่ 2 ปี คือเรามาแบบดิบๆ ก็ได้เป็นพระเอกหมอลำ เมื่อถามว่าจับต้นชนปลายยังไงเอาดีทางด้านนี้ ตอนแรกผมมาสมัครเป็นนักร้อง เราก็ได้ยินเพลงหมอลำทุกวัน เราก็เลยชอบ แล้วอาจารย์ที่อยู่ในวงก็ค่อยๆฝึกเรา เราก็เลยมีโอกาสได้ฝึกหมอลำจนถึงปัจจุบันนี้ ยากไหมจากเพลงสตริงสู่หมอลำ นุกเกอร์กฤษกรบอกว่าต้องใช้คำว่าโคตรของโคตรยากเลยครับ เพราะว่าสตริงเวลาเราร้องลูกคอจะไม่เยอะ แต่พอมาเป็น part ของหมอลำก็เยอะขึ้น สำเนียงในการร้องหมอลำคืออีสานแท้ ถ้าเป็นสตริงออกเสียงชอ แต่พอมาเป็นหมอลำต้องออกเสียงให้ตรงพยัญชนะ เธอก็เธอ จะไม่ออกเสียงเชอประมาณนี้ครับ เห็นว่าเคยไปฝึกร้องหมอลำกับแม่นกน้อยอุไรพรด้วยใช่ไหม นุกเกอร์บอกว่า ตอนแรกผมอยู่คณะหมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราชก่อน แล้ววงที่2ก็มาอยู่วงเสียงอีสาน วงที่3คือปัจจุบันอีสานนครศิลป์แต่รุ่นต้นๆรัตนศิลป์เป็นหมอลำวงเก่าแก่ของทางภาคอีสานครับ คือบรมครูที่เก่งๆจะอยู่วงนี้กัน เราก็มีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในวงนี้เป็นวงแรก เลยได้เริ่มฝึกเดือนหนึ่งเต็มๆที่ฝึกทุกวัน ทั้งเช้า ทั้งเย็น แล้วก็ตอนดึก ฝึกจนแสบคอจนไอเป็นเลือดออกเลยครับ เพราะว่าเสียงที่เราฝึกเป็นเพลงสตริง ตอนนี้มี FC แล้วชีวิตเปลี่ยนไปไหม นุกเกอร์บอกว่า ตอนที่เรายังไม่เป็นหมอลำ ฐานะทางบ้านเราก็ไม่ค่อยโอเคอยู่แล้ว แต่พอเรามาอยู่กับหมอลำ มาเจอแฟนคลับ แฟนเพลงที่คอย support จากชีวิตผมที่ไม่มีอะไรเลย มาเป็นหมอลำ ก็ทำให้ผมมีรถ มีบ้าน เลี้ยงครอบครัวได้ ชีวิตผมเปลี่ยนไปเยอะมาก อันนี้ต้องขอบคุณ FC ที่คอยให้การสนับสนุน คอย support มาโดยตลอด เป็นเสาหลักของบ้านใช่ไหม นุกเกอร์บอกว่าใช่ครับ ผมเป็นเสาหลักของบ้านตั้งแต่ช่วงมัธยมแล้ว คือเราเริ่มร้องเพลงแบบจริงจังตอนที่อยู่ม.4 ครับ หาตังส่งตัวเองเรียนจนจบ แล้วเราก็ส่งเงินให้กับครอบครัวด้วย เป็นเสาหลักตั้งแต่อยู่ชั้นมัธยม ทำงานครั้งแรกได้เงินกี่บาท นุกเกอร์บอกว่า ด้วยความที่เราเป็นคนกาฬสินธุ์คือเราอยู่บ้านนอก มันห่างไกลความเจริญ เราก็ไม่ค่อยเห็นตังค์ก็คือรับจ้างไปทำเกษตรกร ส่วนมากจะเป็นเกษตรกรไร่อ้อยอยู่แล้ว เราทำมาตั้งแต่เด็กไปเป็นลูกจ้างเขา ไปตัดอ้อย ไปดายหญ้า ค่าจ้างวันละ 250 บาท 6 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็น คิดดูคือตอนนั้น 250 บาท คือได้เยอะมากเลยนะ เพราะว่าเราไปโรงเรียนตอนมัธยม เราเอาเงินไปโรงเรียนแค่วันละ 20 บาท กับข้าวมันถูกมาก กับข้าว 10 บาท ขนม 5 บาท มันก็อยู่ได้แล้ว เป็นหมอลำต้องซ้อมหนักไหม นุกเกอร์บอกว่า โห โคตรหนักเลย ด้วยความที่เราไม่เคยเต้นมาก่อน ตอนนั้นเราซ้อมประมาณ 3-4 เดือนครับ ช่วงฤดูฝนที่หมอลำออกงานไม่ได้ทุกวันครับ ตั้งแต่เช้าจนค่ำ เต้นจนเหงื่อเต็มตัวเลย จากคนที่ไม่มีพื้นฐานในการเต้นเลย จนเต้นเป็น คิดดูว่ามันจะขนาดไหน เมื่อถามว่า คิดจะเข้าวงการบันเทิงหรือเปล่า นุกเกอร์บอกว่า เราอยู่กับหมอลำมา 4-5 ปี ช่วงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของผม ที่ผมเข้าสู่วงการบันเทิงแบบเต็มตัวครับ คือได้มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่น้องของพี่เก่งทัชยะ เขาก็ให้คำปรึกษาเราทำให้เราได้มีโอกาสเข้ามาในวงการบันเทิง การเริ่มนับหนึ่งของผมเป็นอะไรที่ได้มีโอกาสในวงการบันเทิง รู้จักกับสื่อต่างๆ ที่ให้เราได้แสดงความสามารถที่ตัวเองมี และได้มีโอกาสทำเพลงเล่นละคร เมื่อถามถึงแม่ยกเปเงินให้ทีกี่หลัก นุกเกอร์บอกว่าที่สุดก็6หลักครับ แต่ว่าไม่ได้ทุกวันนะ คือจะได้แต่โอกาสเปิดวง ปิดวง เราได้รับรางวัลหรือว่าวันเกิดครับ ชื่นใจไหมสำเร็จด้วยน้ำพักน้ำแรง นุกเกอร์บอกว่า คือมันเกินคำบรรยายครับ เราคิดย้อนหลังไปว่าจากคนไม่มีอะไรเลย แล้วมาคิดถึงปัจจุบันนี้ เรามีรถ มีบ้าน มีทุกอย่างที่แฟนคลับคอย support เรา มันเกินคำบรรยาย มันดีใจ แล้วก็ถูกใจมาก จากเมื่อก่อนไม่มีจนวันนี้มีทุกอย่าง มันทำให้เห็นคุณค่าของเงินจากความลำบากมาก่อนไหม นุกเกอร์บอกว่าใช่ครับ เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ว่าเราต้องใช้เงินให้เป็นประโยชน์ เพราะว่าเราเป็นครอบครัวที่ไม่ค่อยมีตังค์แล้วพอเรามีตังค์เราก็ย้อนขึ้นไป เราก็ต้องประหยัด เราจะไม่ใช้ตังค์ฟุ่มเฟือย แล้วอีกอย่างหนึ่ง เวลาผมไปไหน ผมก็ชอบให้เงินขอทาน ผมชอบให้แบบนี้ เพราะเราคิดย้อนไปว่าตอนที่เราเป็นเด็ก เราก็อยากจะมีตังค์เหมือนใจเขาใจเรา เราก็ให้เขาได้ จากความพยายามของนุกเกอร์และโอกาสที่ได้มา วันนี้งานแน่นมาก คิวงานคือลากยาว แม้ว่าเราจะเป็นวงหมอลำน้องใหม่ แต่ก็มีคนตอบรับอย่างล้นหลาม ในฐานะศิลปินเอง รู้สึกภูมิใจมากๆ ซึ่งต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ชื่นชอบนุกเกอร์ นุกเกอร์เล่าว่าถ้าถามถึงตัวตนจริงๆแล้ว ตนเองเป็นคนที่สนุกสนาน ขี้เล่น ชอบหยอก ชอบแกล้ง เป็นคนกวนๆ จะต่างจาก character ที่ได้รับบนเวที ซึ่งเวลาว่างจริงๆ ก็ชอบฟังเพลง และการตัดต่อวิดีโอ เรื่องนี้คือชอบมาก เพื่อนก็มักใช้ให้เราช่วย นอกจากนี้นุกเกอร์เคยเจอเหตุการณ์คุกคามมาด้วย เรื่องนี้มีทั้งเจอในโลกออนไลน์ และตัวต่อตัวตอนไปทำงานเลยทีเดียว เราก็จะแก้ไขสถานการณ์ด้วยการบอกพี่ๆว่า ขอบคุณและอยากให้ติดตามเป็นกำลังใจกันมากกว่าสำหรับเรื่องที่เก่งทัชยะมาให้กำลังใจ นุกเกอร์เปิดใจเล่าถึงที่มาที่ไป จนหนุ่มนุกเกอร์มีความเขินเบาๆ เพราะยักษ์เก่งนั้นพุ่ง speed เดินหน้าสานสัมพันธ์ว่า ตอนแรกคุยกันเป็นพี่ชายน้องชายให้กำลังใจกันอยู่แล้ว ตนเองติดตามผลงานเก่งอยู่แล้ว ให้กำลังใจกันไปมาก็ได้มีโอกาสพูดคุยกัน จนวันหนึ่งที่เป็นวันเปิดวง เก่งทัชยะก็ส่งดอกไม้มามอบให้ จนได้เจอกันทีหลัง พอได้เจอกันก็มีให้กำลังใจกันหลายเรื่อง พร้อมให้คำแนะนำว่าควรวางตัวอย่างไรในวงการบันเทิง